สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับทางร้านเว็บไซต์ToysMarketOnlineนะครับผมก็จะมารีวิวรถ ทรงโบราณนะครับผมเป็นโฟล์กเต่าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมก็ วันนี้ครับมารีวิวโฟล์กเต่านะครับ เป็นสีแดงนะครับผมตัวนี้ล้อมีไฟนะครับ นี่ครับผม มีรีโมทบลูทูธให้นะครับผม ตัวนี้ขับ2มอเตอร์ครับแบตเตอรี่6โวลต์นะครับผม นี่ครับ สวยมากครับสีแดงนะครับผมเป็นโฟล์กเต่านะครับ ครับ อันเล็กๆครับผมออกตัว smooth ด้วยนะครับตัวนี้ ประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับผมนี่ครับ นี่นะ โยกได้นะครับผมนี่นะครับ โยกอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่นะ ถอยหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มเพลงนะครับ ตรงนี้นะครับผม นะฮะ เร่งเสียงได้นะครับ เนี่ย ดังนะครับ พวงมาลัยกดได้นะครับผม เสียงแตรกับเสียงเพลงนะครับ ส่วนปุ่มสตาร์ทนะครับ จะอยู่ใต้ที่นั่งนะครับผมนี่นะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รูชาร์จครับ อยู่ข้างๆปุ่มสตาร์ทนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ส่วนของรีโมทครับ เนี่ยกดเดินหน้าได้เลยนะครับผม นี่ครับ ถอยหลังครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผม ล็อกได้นะครับเร่งความเร็วได้นะครับ นี่นะ โอเคครับ มี belt คาดให้นะครับผม ก็ลูกค้าได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 085 นะครับ 0424930 นะครับผม ย้ำนะครับ 0850424930 นะครับ ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อม รถแบตทุกประเภทนะครับผม แล้วก็อะไรจำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับผม ราคาเป็นเองเลยนะครับ หรือเข้าไปชมสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.toysmarketonline.com ได้นะครับผม มีสินค้าให้ลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับผม หรือข้องใจใดๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับผม นะฮะก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Seragam.